คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนี่ครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ Good Bet 711 มาเที่ยวทะเลกันหน่อยไป โอ้ยเสียงดังจังตกใจ งบ 10K เบ็ดไม่ต้องเยอะ60ก็พอไปครับ รักทะเลเวลามีเธอด้วย สวยสักจนกว่า จะทานได้ ว้าว สองตัวนะเมื่อกี้ว่าแวบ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  มาน่าจะคูณ3อีกสักตัวแตกแล้วเนี่ย ตึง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  สองบ่อยนะสองบ่อยนะ ผมว่ามาว่ะขึ้นไป100ครับ มันเป็นแค่ความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะ อาจจะแหกก็ได้1,800เห็นปะ โอ้โหเห็นปะ แหมมันฟุกจริงๆสาธุ999 5,000 เท่าจัดไป1 2 3เอ้ย ไอ้สอง ไอ้สองไม่ลง วาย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 เฮ้ยเฮ้ย ยังไม่เจอสักตัวเลยวายวายกูเนี้ยนี่แหละแจมแล้วมึงคูณ8บึ้มบั้มสะบัมเฮ่ไปดิครับผม เอาเรื่อง1 2เกือบอีกซ้ำอีกแผลหนึ่ง มาอีก 2,000 นึกว่าจะไม่แตกซะแล้ว1 2โอ้โหมี scatter มาบังรายจ่ายอีก1 2 3 4 5ไล่ไป จึ๊ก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 โอเครู้เหลือง แยกย้ายครับ130 เท่าพอดีเป๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย